มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่แพ้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ก็คือการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับปัจจุบันครับ ภาครัฐสามารถจะนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ คน มูลหนี้สะสมทั้งประเทศลดลงมากกว่า เจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทพร้อมส่งต่อข้อมูลของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบมืออาชีพที่มีพฤติการผิดกฎหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาทางจับกุมต่อไปนะครับ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเปิดเผยความคืบหน้าและก็ผลการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบณปัจจุบันจากการรายงานของกรมการปกครองพบว่ามีประชาชนเนี่ยลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย โดยไกล่เกลี่ยสำเร็จไปแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ รายเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบแปด รายส่งผลให้มูลหนี้สะสมเนี่ยทั้งประเทศลดลงมากกว่า เจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทจากมูลหนี้รวมนะทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณสิบเอ่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับยังเป็นจังหวัดที่สามารถจะนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้มากที่สุดนะครับถึง สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายก็เรียกว่าจากการไกล่เกลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยนะฮะเป็นนครสวรรค์ไปแล้วประมาณสัก สามพันสองร้อย คือ หนึ่งในสี่ ทั้งหมดนะครับขณะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุดนะครับและแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนน้อยที่สุดครับส่วนกรณีที่ไม่ได้รับความร่วมมือจนไม่สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งต่อไปยังขั้นตอนของพนักงานสอบสวนของทางตำรวจในพื้นที่ซึ่งก็นำไปสู่การดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคดีในสามสิบห้าจังหวัดครับนอกจากนี้ยังพบว่ามีลูกหนี้บางส่วนไม่สามารถให้ข้อมูลของเจ้าหนี้นอกระบบได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนื่องจากเป็นข้อมูลของเจ้าหนี้นอกระบบที่เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบมืออาชีพมีลูกน้องที่เรียกว่าแก๊งหมวกกันน็อกไปตระเวนปล่อยเงินกู้ตามตลาดหรือชุมชนทำให้ชาวบ้านทราบเฉพาะเพียงข้อมูลบางส่วนของเจ้าหนี้เช่นชื่อเล่นอาจจะเป็นเจ๊นู่นเฮียนั่นนะครับผมซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ได้ส่งข้อมูลรายละเอียดของเจ้าหนี้นอกระบบกลุ่มนี้ให้ตำรวจเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเพื่อสืบสวนสอบสวนหาทางจับกุมต่อไปนะครับทั้งนี้ยังคงเหลือเวลาสำหรับการลงทะเบียนได้อีกเกือบสองสัปดาห์นะเพราะว่าจะไปสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะครับ debt dot dopa dot go dot th ครับ debt d e b t dot dopa d o p a dot go dot th ครับหรือลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับได้ที่ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศหรือสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตนะครับเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทรหนึ่งห้าหกเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ